ท่านกันด้วยนะครับนะ
เอาอันของพี่หมอก
วันนี้จะมาสอนลง resource pack Zebra Shader
อันไหนก็ได้ เอาของแม่มากินก็ได้
ครับ
โอ้ย
จะสอนลงนะครับ นะ ขั้นตอนแรกทุกคนกดไปตรงลิงก์ด้านล่างใต้คลิปผมได้เลยนะฮะ แล้วก็แอป
ร่ามมาดิ
ลิงก์ แอป es ไฟล์ Explorer นี่ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนกันนะ กดเข้าไป es ไฟล์ Explorer ไม่เอาโฆษณามาทำไม โฆษณาจะมาอะไรตอนนี้ ให้เราปัดไปทางขวานะครับให้เรากดไปที่ดาวน์โหลด เราไปตรง Zebra กดค้างที่ Zebra แล้วก็ไปเพิ่มเติม ไปที่แตกไฟล์กดตกลง
เมื่อคืนเราไว้ไหน
รอก่อนนะครับ ทุกคนก็จะได้ไฟล์ Zebra มานะ เรากดตรงนี้กด
เอาอะไรวะนะ
ผมได้กดค้างไปแล้วกดตัด
ก็ต้องมีแค่แกะไว้ในซองไงวันนั้นน่ะเม็ดนึงอ่ะ
อ๋อก็ถามว่าจะเอาอันไหนก็บอก
ไปที่เกมไปที่ com.mojang
ก็บอกเอาของแม่
เข้าไปแล้วไปที่ Minecraft Resource
เอาไปไหนแล้ววะ
นะครับนะอยู่นี่
เอาอยู่นี่
กดเข้าไปแล้วก็กด วางได้เลย วางได้เลย ย้ายก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดตอนเสร็จเลยดีกว่า โอเคก็เสร็จแล้วนะฮะ ไปเราไปลอง shader ดีกว่านะครับ มือถือโหลดช้าจังโหลดช้ามากเลยอ่ะโหลดโคตรจะช้า ช้ามากจะ มันนานมากเลย นะจริง เอาเฮ้ยโอเคมาสักที มาสักที ลิงก์อยู่ใต้ร่างคลิปหมดแล้ว นะครับ ใครจะดิสก็ดิสผมได้นะลิงก์ใต้ล่างใต้คลิปนะครับนะ นะครับนะ ลิงก์ดิสนะครับ ทิ้งทุกอย่างให้อ่ะ ทิ้งทุกอย่างให้ นะครับนะ โอเค ไปที่ ขั้นตอนแรกทุกคนเข้าไปที่ setting เลื่อนลงไปที่
ทำไมซื้อข้าวมันเป็นเนื้อหมดแล้วเนี่ย
Global Resource
ก็มันไม่กินนะ
ไปที่ My Pack กด Zebra Shader นี่ครับพอใส่
ก็น้าไม่กินข้าวเหรอ
shader เสร็จเดี๋ยวให้ไปที่ขอเปลี่ยน skin ก่อนนี่ skin ผม ไปที่ Play Clone New World เป็น Creative แล้วก็ตั้งชื่อโลกว่า อะไรก็ได้ น้ำ อะไร ก็ได้ ครับ ก็จะปรับแต่งอะไรนิดหน่อยนะฮะ ปรับตามผมเลยก็จะได้ไอเทมพิเศษนะฮะ ก็จะได้ไอเทมพิเศษมา หลายคนบอกว่าพี่ปรับให้เป็นแบบตอนเช้าเร็วแบบเป็นเช้าตลอดมีปรับเอาเวนเดย์นะ โอเคเราจะไปดู resource pack เลยดีกว่านะไป คลิปนี้น่าจะง่ายกว่าเดิมนะ คลิปนี้ก็น่าจะง่ายแหละเพราะคนอื่นเขาทำ <laughs> โทรศัพท์ไม่รู้ว่าแรมอะไรแต่ที่รู้คือข้อมูลเก็บเยอะมาก ได้ข่าวใครอยากโหลดแอปเก็บข้อมูลก็ TeraBox นะครับลิงก์ นะครับนะทุกคนก็จะได้ resource pack อย่างนี้เลยเป็นไงโคตรสวยอะ เดี๋ยวนะ
เมื่อวานไหมเห็นม็อบไหมเห็นม็อบไหม
น้ำอย่างนี้โคตรเท่ เนี่ย resource pack ก็สวยค่อนข้างเลยนะครับนะ resource pack เป็นไงเดี๋ยวนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหทุกคนเดี๋ยวขอลงไปสำรวจหน่อย เดี๋ยวนะ ผมต้องใช้สูตรปรมาจารย์ละ แป๊บนะ ทุกคน แป๊บ แป๊บหนึ่งขอตั้งค่าก่อนนะฮะ ถามว่าพี่เสียงโซซ่าโซซ่านั่นมันอะไรฝนตกครับ ไป นี่ครับหมอกลง เดี๋ยว กระโดดไม่กดกระโดดไม่ติดครับ ถอดเคสเล่นมันก็จะลำบาก
วันนี้มีอีกเหรอ วันนี้มีอีกเหรอ
เดี๋ยว ผมไปตั้งค่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยถึงมันบินไม่ถึงมันว่ายน้ำไม่ได้
วันนี้มีม็อบอีกเหรอ หาต้นน้ำ
นี่ไงได้แล้ว
วันนี้มีม็อบอีกเหรอ
ลงไปสำรวจดีกว่าทุกคนไป เดี๋ยวเซว่าจะมีข้างล่างใต้จะมีเป็นมันเป็นถ้ำเหมืองมันเป็นน้ำเหมืองเลยอะ ใครเจอนี่ถือว่า epic แล้วนะฮะเพราะนั้นคือดวงดีแล้ว นี่ขึ้นในน้ำเลยนะฮะลิน
ฮะ
โอ้โห แล้ว
วันนี้มีม็อบอีกเหรอถาม
ไม่รู้คืบยาอยู่นะฮะ มันแบบมันไม่มีอะไรให้สำรวจแล้ว มันก็มีให้สำรวจแค่เนี้ย
พูดอะไรอ่ะ ถามว่าวันนี้มีม็อบอีกเหรอ
มันมีให้สำรวจแค่นี้แหละ ก็คืออันนี้คือหมอกลงนี่ครับ คือหมอกลงไหนไหมหมอกลงนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ลืม slash เดี๋ยวจะเปอร์เซ็นต์อะไร โอ้ย slash time IME Set day จัดไป What นะครับนะสำหรับใครอยากจะลงแล้วก็ดิ้งได้ล่างใต้คลิปเลยนะฮะ ใครอยากทำใครอยากไปลองแล้วก็ไปลองได้ตอนนี้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ นะครับนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ก็ผมขอเพียงแค่นี้แหละนะผมจะไปละ นะครับ ไปเลยไปแล้วนะครับนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ในพื้นที่บ้านวังจิกหมู่ 8 ตำบลไทรเอี่ยมอำเภอคลองหาดห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ 20 กิโลเมตรจากการตรวจสอบ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ยังมีท่อให้สำรวจอีกเหรอเนี่ย
จากการสอบสวนพบว่าเป็นรายงาน